บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ กุณะกุได หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC เช้านี้พามาเลาะทงนะครับผม เลาะทง หาเบิ่งปลาครับ ปลาน้ำแห้ง ปลาข่อนนะครับผม น้ำแห้งนะครับผม FC นะ ไปดูปลาว่า มีปลาอยู่บ่ครับ FC นะ ไม่มีนะครับผม หาปลา โอ้ FC ดูนะครับผม นี่ FC โอ้ ไอ้ดุกเพียบ <laughs> อู้ อู้ ไอ้ดุก นี่ไง ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุก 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 อื้อหือ อื้อหือ FC ไอ้ดุก ไอ้ดุก ปลาเข็งเพียบเลยนะครับผม มา มา FC มา คัดเอาปลาตัวใหญ่นะครับผม ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กไม่เอา นะครับ ตั้งกล้องก่อน FC นะ นะครับ FC นะ สวยงาม ปลาเยอะครับ ปลาเยอะ สวัสดีครับผม หาเบิ่งปลาให้ FC ดูครับผม ดุกนา FC นะ ดู ทำบ่อครับนี่ น้ำแห้งปะนะครับผม FC นะ โอ้ ตัวใหญ่ FC นะ นี่ เนี่ย หนึ่งตัว เข็งน้อย มุดโคลนหมดแล้วเพราะว่านี่นะ เต็มคาราเบล FC ดูนะครับผมนี่ โอ้โห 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 ไอ้ดุก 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 ถือเกรดนะ เดี๋ยวให้ภาพสวยๆ ก่อน ไอ้ดุก ไอ้ดุกนะครับผม น้ำแห้งนะครับผม FC นะ อุ้ย น้ำเยอะตัวนี้ครับผม อันตรายอะ ดุกอะ ดู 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 โอ้โห FC ถ้าไม่ลงมานกกินหมดเลยนี่ ผมว่านี่ ปลาเข็งนะครับผม FC นะ ปลาเข็งน้อย พุ่นนะ ครับผม นะ ปลาดุกสามตัวนะ FC ไป จะมีอีกหรือเปล่า เอ๊ะ เสียง มีเสียง มีเสียง มีเสียงตรงนี้ รู้เลยวะ อ้าว อ๋อ อ๋อ โอ้ อ๋อ มีเสียงตรงนี้เมื่อกี้ FC เพราะนกมันลงมากินเหมือนกันเลยพี่นะ ปลา อ่ะ พอแล้ว ต่อเลย ไปต่อ นี่น้ำให้มีหรือเปล่า FC มีให้เป็นปลาเล็กนะประมาณนี้ มีปลาหรือเปล่าเว้ย โอ้ ปลาเข็งน้อยนะครับผม เฮ้ย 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 หยุด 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 สองตัว สองตัว FC ไปต่อนะครับผม มีปลาใหญ่หรือเปล่าเนี่ย FC นะ ดูให้ว่า โอ้ ปลาหมอใหญ่ โอ้ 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 กล้องผมหมดเลย เอาครับ เต้นก่อน เอาตัวนี้ก่อน โอ้ FC เพียบนะผม ดู ดูเขา นี่ เต็มเลย โอ้โห มันเลย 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 อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห ปลาหมอยักษ์ FC ตัวใหญ่ ปลาหมอตัวใหญ่เลย โอ้ เยอะเลยครับ เยอะเลย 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 ตรงนี้ก็มี FC นะ นี่ มีน้ำแห้งปลาแล้วนะครับผมนี่ โอ้ พี่ดูเต็มเลยนะครับผม เต็มอันเนี้ยนี่ครับผม ปลาหมอ นี่ เออ โอ้ ตาลงมาแล้ว นี่ เต็มอันเนี้ยไอ้ทีนะ ตัวเดียว สองตัว หนึ่งตัว เยอะเลย เยอะ เดี๋ยวเยอะเลยครับผม ไปต่อนะครับ มีอีกหรือเปล่า อันนี้รอยรถเกี่ยวผ่านนะครับผม ดูปลาก็ เอาละ เดี๋ยวมันจะตายเปล่าใช่ไหม เก็บไว้ดีกว่า โอ้ย ขอหน่อย ขอหน่อยครับผม อ๋อ นี่ก็มี เอฟซี ไปต่อนะ เอฟซี นะ โอ้ เวลาเร็วจังวะ 7 นาทีเลย เอฟซี แป๊บเดียว เก็บปลาแป๊บเดียว 7 นาทีแล้ว อู้ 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 ขนาดนี้ น่าจะเยอะอยู่นะผม น่าจะเยอะ น่าจะเยอะ น่าจะเยอะพอดูแล้ว นะครับผม มา เอฟซี งมดูก่อน โอ้ เพียบ เอฟซี นะครับผม ปลาเข็ง พุ้นนะ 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 โอ้ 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 เต็มเลยทีนี้ เดี๋ยวไปล้างเอา เต็มถุงยะเลยทีนะ ปลาข่อน้อย ครับผม โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวหลายตัวนะ เอาดู ดู เอา เดี๋ยวดู เต็มมาเนี่ยทีนะ คุณนะ นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดินเลาะหาต่อนะครับ ขอบคุณการรับชมนะครับผม รอครับ สวัสดีครับ